สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถหรูเข้าใหม่มานำเสนอ 1 คันกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่ชอบรถหรูจากแบรนด์ Mercedes-Benz นะคะ และที่สำคัญคันที่นำเอามาเสนอเป็นเครื่องยนต์ Diesel ด้วยค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาเครื่องยนต์ Diesel ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz E250 CDI ปี 2010 นั่นเองค่ะ มาชมความสวยงามด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ ก็จะมีเส้นสายที่มีความโค้งนะคะ และลากยาวลงมาตอบรับกับไฟด้านหน้าได้เป็นอย่างดีค่ะ ในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบ Projector by Xenon มี Daytime Running Light แบบ LED มาให้ค่ะ ในส่วนกระจังด้านหน้านะคะ ก็ดูดีไซน์ได้สวยงามดูมีมิติมากๆค่ะ และที่สำคัญสำหรับคันนี้นะคะ ยังมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ทั้งหมดถึง 6 จุดด้วยกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างกันเลยนะคะ ในส่วนด้านล่างค่ะ เป็นล้ออัลลอยขนาด 18 ถัดกันมาตรงนี้นะคะ Blue Efficiency นั่นก็คือบ่งบอกว่าคันนี้นะคะ มีระบบที่ช่วยนอกจากจะลดเชื้อเพลิงประหยัดพลังงานแล้วนะคะ ยังช่วยลดมลพิษ รักษาสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และถัดกันมานะคะ ในส่วนของกระจกค่ะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และก็ตัดกับขอบประตูโครเมียม ซึ่งเข้ากันกับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ เขายังมีเส้นสายด้านลำตัวตรงนี้ซึ่งทำให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยว และเพิ่มความหรูหรามากขึ้นด้วยค่ะริ้วรอยรอบคันคันนี้ถือว่าน้อยมากๆเลย และยังมาพร้อมกับสีขาว ซึ่งเป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดด้วยค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ท้ายรถเลยนะคะ ท้ายรถก็ยังคงความหรูหรานะคะ ด้านหลังค่ะจะมีเหลี่ยมมีมุมนะคะ ดูเหมือนกับเหลี่ยมเพชรค่ะ ซึ่งทำให้ตัวรถดูหรูหราแล้วก็โดดเด่นมากๆ ตัดคาดกับตรงกลางคิ้วโครเมียมเช่นกันนะคะ แล้วก็มีกล้องมองภาพขนาดถอยจอดมาให้ ในส่วนไฟท้ายค่ะเป็นแบบ LED การดีไซน์จะมีความเรียวความยาวนะคะ ตั้งแต่ด้านข้างลำตัวมาถึงด้านหลังนี้เลย ด้านล่างค่ะมี parking sensor มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุดด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวลองไปดูภายใน ท้ายรถกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะภายในค่ะ บอกเลยว่ากว้างมากแล้วก็ลึกลงไปอีกเยอะเลยนะคะ สามารถขนสัมภาระได้แบบจุกๆเลย หรือจะวางกระเป๋าใบใหญ่ๆ ก็ได้สบายๆเลยค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ภายในห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ภายในดูเรียบหรูมาด้วยโทนสีดำค่ะ แหล่งเบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำมีปีกอกกระชับมาให้ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ การดีไซน์ทั้งคันนะคะ ยังตกแต่งด้วยลายไม้ piano black เพิ่มความหรูหรา แล้วก็ตัดคาดด้วย trim สีเงินนะคะ เพิ่มความโดดเด่นเข้าไปอีก คอนโซลกลางมีหน้าจอขนาดใหญ่มาให้นะคะ ตรงนี้เราสามารถเข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆ ได้นะคะ เป็นหน้าจอแบบ touch screen ด้วยค่ะ เข้ามาดูในเรื่องของ Entertainment ต่างๆ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ถัดกันมาในส่วนของ แอร์ค่ะ เป็นแอร์มีปุ่มปรับแรงแอร์ปุ่มปรับแรงลมนะคะ แล้วก็ ส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ และ ถัดกันมาในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction แบบท้ายตัดนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายได้ค่ะ มี Cruise Control มาให้พร้อมกับ Paddle Shift ค่ะ แล้วก็ที่พิเศษนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมี item ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางตรงนี้ค่ะ มีที่วางแก้วน้ำมาให้อีก 2ตำแหน่ง มีช่องใส่ของต่างๆ ด้านหน้าก็มีมาให้อีกเช่นกันค่ะ จะใส่เอกสารสำคัญสำคัญก็ได้นะคะ บอกเลยว่าด้านหน้านะคะ ออปชั่นจัดเต็มสุดๆเลย ด้านหลังจะน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหมเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะจะมาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังแล้วนะคะ ด้านหลังคันนี้ถือว่ากว้างมากนะคะ ทัศนวิสัยในการมองเห็นด้านหลังก็ดีเช่นกันค่ะ อย่างเบาะนะคะ ก็นั่งได้นุ่มๆเลยสบายถึง 3 ที่นั่งด้วย เป็นเบาะดีไซน์หนังสีดำเช่นกันนะคะ วัสดุเกรดพรีเมียมเลยทีเดียว แต่ถ้าต้องการนั่ง 2ตำแหน่งนะคะ ตรงกลางค่ะ ก็มีที่เท้าแขนมาให้ค่ะ แล้วก็มี ISOFIX ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้นะคะ และที่สำคัญค่ะนั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย เพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย รับรองได้เลยว่าเย็นทั้งคันอย่างแน่นอนค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้าที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมรถคันนี้ได้จริง ๆ ที่ OPENROAD นะคะ เราเปิดทำการทุกวันค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ OPENROAD ค่ะสำหรับวันนี้เจ๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ